หวัดดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้แล้วก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันใน map Obito Piece กันแล้วนะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนหาหมัดโกโจหมัดสุคุนะหมัดคิรัวหมัดหมูเด้งนะฮะแล้วก็ตามด้วยดาบซีคาเกโนแล้วก็จะมาสอนหาหมัด KJ แล้วก็จะมารีวิวดาบเรนโกคุแล้วก็ค้อน Skibidi Toilet ที่อยู่ในเซเว่นสุดท้ายเลยก็จะมาสอนหาดาบไมค์ครับนะผู้ชมนี่ฮะอ่าซึ่งมาดูกันว่าแต่ละอย่างที่หายังไงแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาเล่น map Obito Piece กันนะคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณมากๆเลยอนาคตนี้อาจจะมีอัปเดตเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะโอเคก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะใครที่กดไลค์ขอให้ไม่เกลือนะฮะมาดูกันที่อย่างแรกเลยก็คือหมัด KJ นะครับนี่ฮะหมัด KJ หมายเลขแปดนะฮะวิธีการหาเลยให้เราไปที่เกาะบากี้นะครับนี่เกาะบากี้จะเป็นเกาะที่อยู่ข้างเซเว่นแล้วก็เกาะทหารเรือจะอยู่ข้างกันเลยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับให้เรามาที่นี่แล้วเราก็หา orb red นะประประมาณสองร้อยลูกนะนี่ฮะ orb red หาจากการตี monster ที่ใส่เสื้อสีแดงถ้ามันใส่เสื้อสีน้ำเงินมันจะไม่ได้นะครับผมมันจะได้ orb blue นะครับนี่ไอตัวนี้ orb red ไอตัวน้ำเงิน orb แดงให้เราหา orb red ไปเลยสองร้อยลูกนะครับหาไปเลยครับสองร้อยลูกหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ orb red นะฮะระดับ epic นะฮะอ่ะพอเราได้แล้วนะครับเราก็ไปที่เซเว่นนะครับแล้วก็ฟาร์มเพชรมาด้วย สองแสน เพชรนี่ มาที่เซเว่นนะครับ KJ จะอยู่ตรงหน้าเซเว่นตรงนี้เลยนะครับผมนี่ฮะตรงถนนตรงนี้นะแล้วก็ใช้เงินเอ้ยใช้เพชรดีใช้เพชรนี่ฮะเพชรค่าเงิน gem สองแสนเพชร orb red สองร้อยลูกพอเรามีปุ๊บเราก็ซื้อเลยครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่าว่า KJ จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบรวดเร็วเพราะว่ามันมีพลังเยอะเกินนะครับในเกมนี้นะฮะอ่ะ skill แรกเป็นการ super kick สามารถรวบรวม monster ถีบหน้าแบบนี้ได้เลยนะฮะนี่เป็นการ dropkick ครับผมนี่ฮะ skill ที่สองนะครับผมก็จะเป็นการจับคู่ต่อสู้ล็อก นี่ มันจะจับล็อกแบบนี้แล้วมันก็จะต่อยแบบหมัดโอล่าโอล่านะครับนี่ฮะแล้วก็หมุนตัวแล้วก็มา dropkick ใส่อีกทีนึงฮะนี่ฮะท่าที่สองครับผมนี่ท่าแรกสามารถรวบฟาร์มได้นี่ถีบ double teep เลยครับนี่ฮะโอ้โหเป็นไงครับอ่าส่วน skill ที่สองไม่รู้ว่ารวบฟาร์มได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ skill ที่สองฮึบ ล็อกคู่ไม่ได้เอ้ยล็อกคู่ได้มั้งเนี่ยนะผมก็ไม่แน่ใจครับผมน่าจะล็อกคู่ได้นี่แล้วก็ท่าที่สามเลยนะเป็นการกระโดดขึ้นฟ้าครับแล้วก็อ่าจะเบิ้มใส่พื้นครับนี่ฮะจะเบิ้มใส่พื้นนี่เบิ้มนะครับผมนี่ฮะนี่คือ skill ที่สามครับผมส่วน skill ที่สี่ยังไม่มีหรอกก็มีแค่สาม skill เองครับผมถ้าถามว่าโหดขนาดไหนโหดโหดจริงเพราะว่ามันแพงครับมันแพงแล้วมันก็โหดด้วยนะฮะอ่ะก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับหมัด KJ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปก็คือดาบไมค์ครับครับผมนี่ดาบไมค์ครับจะอยู่ที่อ่าฝั่งนี้เกาะแรกครับนี่จะอยู่ทิศทางเดียวกับเกาะเห็ดตรงนี้เลยเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกันเลยครับผมนี่ฮะแล้วก็มาที่นี่ครับ จากนั้นนับดาบไมค์ครับจะตีเราตีสตีฟมันก็จะมีโอกาส drop จากสตีฟตัวนี้โอกาส drop สองเปอร์เซ็นต์ นี่ นะครับตีสตีฟไปเลยสตีฟจาก Netflix นะครับผมนี่ฮะเออนะโอ้โหโคตรจับอ่ะส่วน skill ก็มีท่าเดียวก็คือท่าบิน แปลงร่างมันเตียงแล้วก็บินแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมโอ้โหบินไวมาก นี่ก็คือดาบ Minecraft นะคุณผู้ชมหาฟรีด้วยแต่ว่าต้องไปตีสตีฟอาร์ Netflix นะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อไปกันดีกว่าก็คือดาบเรนโกคุกับค้อนสกิบิดี้ที่อยู่ในเซเว่นนะครับผมอันนี้หลายคนถามว่ามันเก่งไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับนี่นะฮะซึ่งมันใช้ all member แพงมากดาบเรนโกคุตรงนี้นะครับผมวิธีการหาเลยก็คือให้เราเนี่ยหาค่าเงิน all member นะครับนี่เราสามารถมาตรวจเช็คกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้ว่าเรามี point all member เท่าไหร่นะครับวิธีการหา all member ก็คือเราซื้อไอเทมที่นี่หรือว่าซื้อของจากเซเว่นน่ะนะครับผมนี่ซื้อไปเลยครับพอซื้อแล้วเนี่ยมันจะสะสมแต้มจาก all member นะครับ all member ก็จะอยู่ที่นี่ พอเรามีสัก สองแสนปุ๊บเราก็ซื้อเลยดาบเรนโกคูนะครับส่วนค้อนสกิบิดี้นะครับจะอยู่ที่ราคา สองหมื่นห้าพัน เนาะอ่าใครที่ยังไม่ซื้อก็ราคาก็จะประมาณนี้ส่วนของสวมใส่จะไม่ซื้อรีวิวให้ดูนะครับจะรีวิวแค่อาวุธก็พอนะครับผมนี่ฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูดาบเรนโกคุกับค้อนสกิบิดี้กันดีกว่าครับที่อยู่ในเซเว่นเนาะโอเคก็ซึ่งดาบเรนโกคุจะเป็นดาบระดับ R เออระดับอีเวนต์เหรอเอออีเวนต์นะครับก่อนที่จะออกไปเราก็ต้องรีบหานะครับนี่ เช็ดเคนะครับรีบซื้อนะก่อน อาร์ เซเว่น จะออกนะครับนี่ฮะโอ้โหการฟันครับ นี่การฟันจะมีไฟออร่าแบบนี้นะครับส่วนการฟันก็ไม่ติดไฟนะครับส่วน skill แรกเลย ผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้เป็นการพุ่ง เออเป็นการพุ่งเร็วนะครับส่วนท่าสอง เป็นการตวัดนะเป็นวงนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมเห็นไหมนี่แล้วมันขอบอะไรวะเนี่ยขอบอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ฮะท่าแรก slash นี่ท่าแรก slash เอา slash ไม่ slash มองไม่เห็นส่วนท่าสองตวัดวงนี่ อ่ากลายเป็นกงจักไฟฮะท่าแรก slash นี่ท่าสาม ท่าสามยังไงครับเอ้ยอะไรวะเนี่ยเหมือนเป็นการทุบพื้นนะครับอาจจะต้องเล็ง monster ดีๆนะครับนี่ ปึ๊บอ๋อเป็นการทุบพื้นครับผมนี่ฮะเห็นไหมวงพื้นนะครับส่วนท่าสี่มีไหมเฮ้ยมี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 นี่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 โอ้โหอะไรวะเนี่ย เออมังกรนะหัวมังกร และระเบิดไฟนี่ฮะโอ้โห ก็ประมาณนี้เลยครับโหดไหมไม่รู้อะแต่ว่า skill มีประมาณนี้ฮะเออก็น่าจะโหดแหละ all member เพลงนะครับเอาละครับก็ดาบเรนโกคุก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูค้อนสกิบิดี้กันดีกว่านี่ระดับ limited นะครับ limited นี่คือแบบว่าอาจจะหาไม่ได้นะครับผมหรือว่าอะไรวะเออนะครับนี่ อ่ากันฟันครับ นี่ ส่วน skill แรกเลยนะฮะจะเป็นการทำอะไรมาดูกัน เป็นการทุบพื้นนะครับผมนี่ฮะส่วน skill สองเป็นการยิงหัวสกิบิดี้นะฮะเวลายิงแล้วก็จะมีแบบติดสถานะสกิบิดี้ด้วยนี่เห็นไหมอ่าส่วนท่าสามครับ ท่าสามไม่มีมีแค่สอง skill นี่ ทุบพื้นแล้วก็ Skibidi นะครับผมราคาราคาสอง สองหมื่นห้าพัน all member ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมนะฮะ เอาละครับก็ต่อไปก็จะมาสอนทำหมัดสุกุนะนะครับผมซึ่งหมัดสุกุนะวิธีการทำเลยก็คือให้เราไปหานิ้วสุกุนะมาสี่นิ้วซึ่งเราสามารถไปซื้อที่เซเว่นได้ครับนี่ฮะนิ้วสุกุนะสามารถซื้อเซเว่นได้นี่มาที่เซเว่นครับแล้วก็ซื้อกับตัวนี้ แล้วก็สั่งอาพนักงานเลยว่าขอนิ้วสุกุนะสี่อันนะครับโดยการเสียเงิน นิ้วละสองแสนแปดนะครับเนี่ยอ่าหนึ่งนิ้วหนึ่งสองแสนแปดเราก็ซื้อไปเลยสี่นิ้วนะครับอ่ะแล้วก็จากนั้นเราก็ไปหา orb red orb blue ด้วยนะครับที่เกาะบาร์กี้ข้างเซเว่นนะครับนี่ อ่าเกาะบาร์กี้ข้างเซเว่นนะครับ orb red จะ drop จากอา monster ที่ใส่ชุดสีแดงส่วน orb blue จะ drop จาก monster ที่ใส่ชุดสีม่วงแล้วก็หาไปเลย orb red นะครับห้าสิบลูก orb blue ห้าสิบลูกแล้วก็นิ้วสุกุนะซื้อจากเซเว่นสี่นิ้วนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูแต่ละชิ้นอันนี้ orb red นะครับห้าสิบลูก orb blue ห้าสิบลูกแล้วก็นิ้วสุกุนะสี่อันพอเรามีครบทุกอย่างแล้วให้เราไปที่เกาะทะเลทรายนะครับนี่ พอเรามาที่เกาะทะเลทรายให้เราไปที่พีระมิดเข้าไปในพีระมิดเลยครับผมนี่ฮะ อ่าจากนั้นเรามาถึงแล้วนะครับนะเราต้องใช้เงินหกสิบล้านนะครับผม หกสิบ เอ็ม เนี่ยนะครับแล้วก็ตามด้วยเพชร สองพันห้าร้อย เพชร orb blue ห้าสิบ orb red ห้าสิบนิ้วสุกุนะสี่นิ้ว มีปุ๊บซื้อปั๊บนี่มาดูกันนะครับว่า skill จะเป็นยังไงมันจะไม่ใช่ซูกุนะนะมันเป็นจะเป็นยูจินะครับผมผมพูดผิดนะครับนี่ฮะท่าแรกเลย เป็นการจับล็อกแล้วก็ต่อย และความโกงนะความโกงของมันเนี่ยคือสามารถกดรัวๆได้นี่ มันสามารถกดต่อได้เลยสมมติมันใช้จบแล้วมันจะสามารถกดต่อได้โคตรขี้โกงครับ cooldown โคตรเร็วเนี่ยเห็นไหม เออท่าที่หนึ่งครับผมส่วนท่าที่สองเป็นการใช้อะไร Black Flash ใช่ไหมไม่ใช่ครับเป็นการ slash ครับผมนี่เป็นการ slash นะครับนี่ cooldown ของมันโคตรไวนะฮะเออไวมากนะผมมามาดูท่าสามกันดีกว่าท่าสามเป็นการใช้ Black Flash ประกายทมิฬใช่ไหมไอ้ไม่ใช่เหรอโอเคอ๋อใช่อ่ะ เออท่าสามเป็นการใช้ Black Flash นะครับเออแต่มันออกมาช้าไงนะครับนี่ท่าแรก นี่ท่าสองพุ่งส่วนท่าสาม Black Flash ประกายทมิฬนี่นะครับต่อยไม่โดนด้วยนะครับแต่มันข้อข้อดี นี่ คือมันล็อกได้ตัวเดียวมั้งนะอ๋อรู้สึกว่าจะล็อกสองตัวนะคุณผู้ชมหมัดยูจินะฮะอ่ะก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับหมัดยูจินะครับผมเอาละครับก็ต่อไปก็จะมาสอนทำหมัดโกโจนะครับซึ่งวิธีการทำให้เราไปที่เกาะบากี้ครับผมนี่เกาะบากี้ข้างเกาะทะเลทรายนะฮะแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้เราหา orb blue สองร้อยลูกหา orb red หนึ่งร้อยห้าสิบลูกนี่ orb red drop จากตัว อา ที่ใส่เสื้อสีแดง orb blue drop จากตัวที่ใส่เสื้อสีม่วงหาไปเลย orb blue สองร้อยลูก orb red หนึ่งร้อยห้าสิบลูกนะครับที่เกาะบากี้นะครับพอเราได้แล้วเราก็ไปที่เกาะหิมะข้างหลังเกาะแรกนี่อันนี้เกาะแรกอันนี้ข้างหลังเกาะแรกจะเป็นเกาะหิมะ นี่พอเรามาแล้วนะครับเราก็ตี monster ตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็หาซิกไอยี่สิบเปอร์เซ็นต์หาไปเลยเจ็ดสิบเจ็ดสิบอันเออเจ็ดสิบอันนะครับพอเรามีครบทุกอย่างแล้วโกโจจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าโกโจจะให้เราใช้ เงิน ยี่สิบเก้า เอ็ม นะครับหรือว่า ยี่สิบเก้า ล้านนี่เองแล้วก็ตามด้วยเพชร สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับผมแล้วก็ตามด้วย orb blue สองร้อย orb เดส หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ตามด้วยซิกไอเจ็ดสิบ มีครบทุกอย่างซื้อได้เลยนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโกโจไมเคิลไมเคิลแจ็คสันเออนะครับว่าจะเป็นยังไง skill แรกครับเป็นการใช้อากะ นี่แต่ต้องใช้ใกล้ๆศัตรูนะผมไม่กล้าเข้าใกล้ผมไม่ได้อัพเลือดนะครับผม skill ที่สองเป็นการใช้ อาร์ โอ นะครับปาออกไปแบบนี้แต่ปาไม่โดนถ้าปาโดนมันจะระเบิดนี่นะฮะ cooldown ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับนี่แป๊บเดียวก็ใช้ได้เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับนี่อากะ ส่วน อาร์ โอ จะเป็นการปานะครับ นี่ แล้วก็ระเบิดใส่นะครับส่วน skill สามเป็นการใช้มุราสกิ นี่เราสามารถ dash ได้แบบไมเคิลแจ็คสันใช่ไหม นี่นี่นี่สามารถ dash ได้แบบไมเคิลแจ็คสันเลยเราสามารถใช้ R moonwalk ได้แล้วก็บีบอัดไสยเวทมุราสกิ อ่าแล้วก็ยิงออกไปแบบนี้นะฮะโอ้โหเป็นไงโคตรเท่ครับผมคือมันเท่ตรง R moonwalk ได้นี่แหละครับผมนี่ฮะแล้วก็ท่าที่สี่มีไหมท่าที่สี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อะไร เฮ้ย กลางอาณาเขต แต่กลางแป๊บเดียวหาย นี่ เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยมันกดได้รัวๆเลยนะเฮ้ย เฮ้ยนี่ฮะอาณาเขตอะไรวะเนี่ยทำ damage หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้นะครับผมผมจะลองใช้ดูนี่ เหมือนจะทำให้คู่ต่อสู้มึนงงนะครับเห็นไหมไหม ปกติมันจะเดินมาตีผมแล้วนะครับแต่มันไม่เดินมาตีผมไงเนี่ย easy easy เลย นี่กดค้างได้ไหม กดค้างอะกดไม่ได้ดอกแต่ว่ากดรัวๆไม่กดได้ครับผมนี่ฮะเอออ่ะก็ประมาณนี้เลยสำหรับหมัดโกโจมุราสกิไมเคิลแจ็คสันนะครับผมโอเคเราไปดูอย่างต่อไปกันครับผมมาดูกันที่หมัดคิรัวนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะทำไม่ยากเท่าไหร่แต่บอกเลยว่าฟาร์มตังโคตรเยอะนะฮะซึ่งจะใช้ตังเยอะหน่อยนะหมัดนี้นะคุณผู้ชมอ่ะขั้นตอนแรกให้เราไปที่เซเว่นนะครับผม พอเรามาที่เซเว่นนะฮะให้คุยกับพนักงานตรงนี้นะครับแล้วก็ถามเขาว่ามีของขายไหมนี่อย่างแรกที่เราต้องซื้อเลยก็คือ orb แสงนะฮะ orb แสงใช้ประมาณยี่สิบก้อนราคาหนึ่งล้านบาทต่อหนึ่งลูกนะครับผมนี่ฮะอ่ะก็ซื้อไปเลยหมดไปเลยยี่สิบล้านนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดใช้กันเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับสเก็ตบอร์ดใช้หนึ่งอันราคาแปดล้านนะครับผมนี่ฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะฮะผมก็คือกอนเนี่ยมันจะชื่อว่ากอน backpack นะผมอ่านไม่ออกนะอันนี้ใช้ประมาณหนึ่งอันหนึ่งชิ้นนะครับผมเราก็ซื้อไปเลยหนึ่ง สองอันนี้อันนี้ยี่สิบ สามอ่ะซื้อก่อนยี่สิบอันนะครับซื้อไปเลยยี่สิบอันปึ๊บ พอเราซื้อแล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าด้วยนะถ้าไม่เก็บมันจะมันจะ craft ไม่ได้ครับผมเออนะครับเราต้องเก็บใส่กระเป๋าด้วยนะครับนี่ขออนุญาตใช้เวลาเก็บใส่กระเป๋าก่อนเอาละครับก็สมมุติว่าเรามีครบทุกอย่างแล้วเราเก็บของใส่กระเป๋าแล้วนะครับต่อไปก็คือให้เราไปหา orb demon ครับผมซึ่งมันจะชื่อว่าอะไรนะ demon orb นะครับมันจะไปหาได้ที่เกาะเห็ดนี่เกาะเห็ดจะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็โอกาสที่เราจะได้ demon orb นะครับก็คืออยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เราก็ตีบอสเห็ดหรือว่า monster ที่เป็นเห็ดนะครับตีไปเลยพอได้มาแล้วเราก็หาไปเลยกี่ลูกนะดูก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะต้องใช้หนึ่งลูกนะครับผมอ่าพอเราได้ครบทุกอย่างแล้วให้เราไปที่เกาะตรงนี้นี่ สมมุติว่านี่คือเกาะแรกนะครับเราก็มาที่ข้างหลังเกาะแรกแล้วก็จะมีเกาะหิมะป้อมประภาคารข้างหลังป้อมประภาคารเนี่ยหรือว่าป้อมอะไรนี่แหละนะครับมาที่นี่ครับนี่มันจะอยู่ด้านหลังเลยคิรัวจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เรามีครบทุกอย่างแล้วนะครับอย่างที่เราต้องใช้เลยก็คือตังเจ็ดสิบล้านบาทแล้วก็ตามด้วยเพชรสามหมื่น สามหมื่นเพชรคือมันใช้ตังค์ล้วนๆเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ตามด้วยหนึ่งกอนหนึ่งกอนแล้วก็ตามด้วยหนึ่งสเก็ตบอร์ดแล้วก็ตามด้วยยี่สิบแสงแล้วก็ตามด้วยหนึ่ง orb Demon Orb นะครับมีครบทุกอย่างซื้อเลยนี่มาดูกันนะครับว่าพลังจะเป็นยังไงนะฮะ เขาว่าควักหัวใจได้อะนะครับผมนี่ฮะอ่าเดี๋ยวผมจะไปขโมยหัวใจเธอนี่ skill การต่อยนี่การต่อยอย่างนี้นะครับ skill แรกเป็นการควักหัวใจจริงๆด้วยนี่ เย็ดเค แล้วก็มาบีบใช่ไหมบาปโอ้โหตายเลยครับสามารถควักหัวใจอะไรได้บ้างเนี่ย โอบิโตะตรงนี้ได้ไหมฮึบควักเลยควักได้ด้วยเหรอเฮีย <laughs> นี่ เฮ้ยตายไหม มันไม่ตายนะครับนี่ฮะมันเป็น เอ บี ซี มันเป็น dummy นะครับมันสามารถควักหัวใจคนที่อยู่ใกล้ๆเรา คือมันจะล็อกคนที่ใกล้ที่สุดอะเฮ้ยแต่รู้สึกมันจะล็อกสองตัวเลยนะครับนี่ ควักควักเลยควักเลยควักสองตัวฮะนี่ฮะใครที่อยู่แถวเนี้ยโดนควักหมดนะครับไม่รู้ว่าถ้ามียี่สิบคนน่าจะควักยี่สิบคนนะฮะอ่ะ skill สอง อู้ skill สองเป็นสายฟ้านะครับไม่รู้ว่าท่านี้คืออะไรแต่ว่ามันเป็นสายฟ้าเออนี่ skill สาม เฮ้ยอะไรวะกว้างมากนี่ท่านี้นะครับ skill สามอ่ะดูสองก่อนท่าที่สองก็จะเป็นการทุบพื้นมั้ง สายฟ้าออกมาตรงพื้นแล้วก็ระเบิดสายฟ้านะครับท่าที่สามก็คือท่านี้ เออสายฟ้าระเบิดส่วนท่าที่สี่ว่าไงฮะ ท่าที่สี่ท่าที่สี่ไม่มีเหรอก็น่าจะมีทั้งหมดประมาณสาม skill นี่ควักหัวใจปึ๊บ เออมันไม่ได้ควักหลายตัวนี่หว่ามันควักอ่าแค่ตัวเดียวบางทีก็ควักสองตัวนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับสำหรับหมัดขี้รัวนะครับนะ เอาละครับก็เดี๋ยวจะมาสอนทำดาบซีคาเกโน่นะซึ่งวิธีการทำอาจจะยากหน่อยนะคุณผู้ชมมันอาจจะยากแล้วก็ซับซ้อนด้วยนะฮะขั้นตอนแรกเลยให้เราไปหาหมัดขี้รัวมาครับนี่ฮะซึ่งหมัดขี้รัวนี่จำเป็นมากเลยนะฮะแล้วก็เราก็ย้อนกลับไปดูได้นะทำง่ายอยู่แต่ว่าใช้ตังค์เยอะนะหมัดขี้รัวนะฮะพอเราได้หมัดขี้รัวแล้วให้เราเรามาที่ตรงนี้นะครับเกาะแรกนะครับมันจะมีประตูไมค์ครับนรกตรงนี้นะครับนี่ ให้เรา craft ที่เสกบอสชาโดนะครับนี่มันจะเป็นที่เสกบอสชาโดเฮดหรือว่าชาโดฮาร์ดก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับอย่างแรกเลยก็คือหัวใจปีศาจก็คือหัวใจเกาะเห็ดนี่แหละนี่ ให้เรามาที่เกาะเห็ดแล้วก็ใช้หมัดขี้รัวครับควักหัวใจโดยการกด skill Z ปุ๊บ ควักมาแล้วจะเป็นหัวใจแบบนี้นะครับอ่าได้มาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับเราก็ไปที่เกาะสตีฟครับก็คือเกาะไมครับตรงนี้ มันจะอยู่ข้างๆเกาะเห็ดเลยนี่นะครับ พอเรามาถึงแล้วแล้วก็ควักหัวใจสตีฟเลยครับคุณผู้ชมนี่สตีฟตรงนี้ ควักหัวใจไปเลยนะครับนี่จะได้หัวใจสตีฟมา แล้วก็อย่างต่อไปก็คือหัวใจ G Toilet เนาะ หัวใจ G Toilet นี่เราต้องเสกบอส G Toilet นะครับแล้วก็วิธีการเสกให้เราไปที่เกาะทรายนะไปที่เกาะทรายเลย และเราก็หามีดคาร่านะครับนี่ หามีดคาร่าโอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็น item ไม่ใช่อาวุธนะคุณผู้ชมมันจะเป็น item ชิ้นนี้ระดับ rare นะครับนี่นะครับแล้วเราก็เอาไปเสกที่เกาะบอสตรงนี้นะครับที่มันเป็นอา Titan ที วี Man นะครับนี่แล้วเราก็เสกเลยเอามีดคาร่าเสกนะมันจะเป็นอา G-Man ตัวใหญ่ๆนะครับแต่ผมจะไม่เสกแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเสกไปแล้วต้องตีมันด้วยนะเพราะเราต้องเสกบอสต่อก็คือบอสเบนเทนนะครับนี่พอเราเสกบอสไอตัวเนี้ยนะครับ เสกไปแล้วเนี่ยนะมันจะเกิดมาใช่ไหมเราจะรอให้มันตายเองก็ได้นะครับคือมันไม่ต้องไม่ต้องตีก็ได้เดี๋ยวปล่อยสักพักมันก็หายแต่จะตีให้ตายก็แล้วแต่นะครับนี่เราก็ควักหัวใจมันนะครับโดยการกดขี้รัวนะครับเราก็จะได้หัวใจ G Toilet มานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือหัวใจเบนเทนให้เราไปที่เซเว่นนะครับ อ่าไปครับที่ไปซื้อที่เสกอาเบนเทนนะครับที่เซเว่นนี่ตรงนี้เลยนะครับมีทุกสาขานะครับหัวใจเบนเทนแล้วก็ซื้อเลยเบนเทนออฟสิบสามล้านบาทแล้วก็ไปเสกบอสที่เกาะอา Titan ที วี Man นะครับนี่ นะครับไปไปเสกได้เลยนะครับอาจจะพูดติดขัดหน่อยเพราะว่ามันยุ่งยากซับซ้อนพลังอันนี้นะครับนี่เราก็เสกแล้วครับ และเราก็ควักหัวใจเบนเทนมาแล้วครับโดยการใช้บัตรขี้รัวเนี่ยควักมา ปุ๊บนี่ได้มาแล้วครับหัวใจเบนเทน อ่าแล้วก็พอเรามีทุกอย่างแล้วควักหัวใจทุกอย่างตามที่ผมบอกมาให้เราไปที่เกาะ หิมะนะครับนี่มาที่เกาะหิมะเลยครับผมแล้วก็จากนั้นเราก็ตีพวกเนี้ย ไอ้พวกที่มัน drop ตามป้ายเนี่ยโอกาส drop ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Six Eye อันนี้นะครับอันแรกเลยนะครับนี่ฮะ Six Eye ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราหาไปเลยหนึ่งชิ้นนะครับนี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ Six Eye พอเรามีครบทุกอย่างแล้วนะคุณผู้ชมนะครับอย่างที่ผมบอกไปให้เราไปที่เกาะแรก นี่ อ่าเราก็จะมีของทุกอย่างเอาไว้ craft ได้แล้วนี่ฮะมีครบทุกอย่างแล้วเราก็ craft ได้เลยนะฮะนี่ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดหรือว่าพูดมั่วก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ฮะเราจะได้ที่เสกบอสมาให้เราไปที่เกาะ Titan ที วี Man ครับคุณผู้ชม นะฮะ อ่าแล้วเราก็จะได้มาเนาะนี่อันนี้เลยนะฮะอ่าจากนั้นนะครับเราก็ทำการเสกบอสซิกเลยครับผมเอาละครับก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเอาหัวใจที่เราได้มาเนี่ยกดเสกบอสได้เลยโดยการถือด้วยถือแล้วก็บอสมันก็จะออกมานี่ และเราก็ตีบอสหา Shadow Ring นับนี่ Shadow Ring จะเป็นแหวน หาไปเลยสิบอันแล้วก็ตามด้วยอาผ้าคลุมนับนี่ผ้าคลุมจะเป็นชื่อนี้ Shadow Cock นะครับหรือว่าอ่านว่าอะไรเนี่ยเป็นของ Secret นะให้เราหามาหนึ่งชิ้นอันนี้หายากหน่อยแล้วก็อันนี้ อาหาไปเลยสิบอันนับจากการตีบอส Shadow แล้วก็ผ้าคลุมแต่ผ้าคลุมมันมีมันมีวิธีการหาฟรีอยู่นะผ้าคลุมนี้นะคุณผู้ชมก็คือให้เราไปที่เซเว่น นะครับ นี่หาฟรีที่ตรงนี้ได้ครับนี่ประตู Nether นี่นะครับแล้วก็จากนั้นเราก็กด auto click มันจะเสียตังค์หนึ่งร้อยนะหรือว่าจะเพิ่มก็ไม่รู้ว่าเออมันเพิ่มตังค์หนึ่งร้อยนะนี่ครับ แล้วก็กด auto click อาจจะมีโอกาสได้ผ้าคลุมนะครับโอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้นะครับนะนี่หาฟรีได้แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือ Demon Orb นะครับผมนี่หาจากเกาะเห็ดได้เลยนี่ครับ โอกาส drop อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมแล้วก็หาจากอาพวก monster เห็ดนะครับนี่ฮะแล้วก็ตีไปเลยหาไปเลยสามอันนะพอแล้วได้ครบทุกอย่างให้เราไปที่เกาะอีเวนต์ตรงนี้รีบทำหน้านี้เพราะว่าอีเวนต์จะหมดไปนะครับอ้าวแป๊บนึงครับ อ่า แล้วก็จากนั้นเราก็มาตีพวกนี้ ให้มัน drop orb Shadow Orb เนี่ยนะครับหาไปเลยสิบอัน Shadow Orb นะครับผมนี่ฮะพอแล้วได้ครบทุกอย่างแล้วนะครับ Shadow Orb สิบอันเนี่ยนะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้ มันจะมีซีคาเกโน เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้อาจจะสอนงงจริงๆนะไอซีคาเกโนเนี่ยมันซับซ้อนเกินนะครับนี่ เรามีครบทุกอย่างแล้วนะครับเราสามารถมากด craft ได้เลยนะครับและเราต้องใช้ตังค์หนึ่งร้อยแปดสิบล้านนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเพชร หนึ่งแสนสองหมื่น นะฮะ Shadow Cloak ผ้าคลุมเนี่ยหนึ่งอันแล้วก็ Shadow Orb หาจากตรงนี้นะครับสิบอันแล้วก็ตามด้วย Shadow Ring ได้จากการตีบอสซิกหาไปเลยสิบอันแล้วก็ตามด้วย Demon Orb หาจากเกาะเห็ดสามอันมีครบทุกอย่างสามารถกด craft ได้เลยแต่คลิปนี้อาจจะไม่ได้รีวิวก็ขอโทษด้วยเพราะผมผมเกลือโอ้โหนะฮะผมขอโทษด้วยนะครับผมผมขาดต้องเก้าอันนับ Shadow Ring ที่เหลือครบแล้วขาดแค่ Shadow Ring เองนะฮะเฮ้ยโอเคก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับก็ต้องขอโทษจริงๆที่แบบว่าไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับแต่ความโหดของมันนี่โหดแน่นอนนะฮะเอาละครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า อ่าอ่าลืมไปเลยลืมไปเลยว่ามีหมัดหมูเด้งด้วยนะครับนี่ฮะหมัดหมูเด้งเนี่ยเราสามารถแบบว่ามาซื้อได้ที่ตรงนี้นะแต่ว่ามีข้อแม้ก็คือเราต้องไปหาซิกาเกโนมาก่อนถ้าเรามีดาบซิกเราก็ทำหมูเด้งได้นี่แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ทำไม่ได้นะคุณผู้ชม skill ของมันเป็นไงก็โมหูเพราะผมยังไม่มีดาบซิกเลยนะครับผมแถมที่สำคัญเลยนะมันมีหมัดโกโจตรงนี้ด้วยนะแต่อาจคลิปนี้อาจจะไม่ได้สอนทำนะคุณผู้ชมอ่าเพราะผมหาของไม่ครบนะครับผมนี่ฮะมีหมัดโกโจตรงนี้ด้วยนะครับอ่าซึ่งหมัดหมูเด้งนะครับใครที่เคยเล่นซากุระพีชจะเป็นอย่างนั้นเลยฟาร์มตังดีนะครับเพราะว่ามันมีคลื่นสึนามิและ cooldown ไวด้วยเด็ดเร็วด้วยอ่าพลังของหมูเด้งนะครับส่วนโกโจนี้โกโจตัวนี้นะครับยังไม่รู้วิธีทำนะครับแล้วก็หาของไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้ารอบสองครับผมไปแล้วครับจุ๊บจุ๊บ